หลอกให้กูมาเกลี่ยข้าวเปล่าวะเนี่ย
เดี๋ยวครับ วันนี้ครับรอรถลากกันจนเชื่อเลยครับเที่ยว2 ชั่วโมงครับ มา เกี่ยวกันจนค่ำ โอ้บอกหมีหนู หนูตัวใหญ่มากแล้วตีกลางคืนอะมาเถอะมา
โอ้ยหมาอยู่ตรงท้ายแล้วนั่งรอ
เฮ้ย
เฮ้ยกูไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า
โอ้ บอมไปอยู่ฝั่งนู้นเลย ไม่เคยออกตีหนูตอนคืนเลยเนี่ย ยังไม่วิ่งเลยยังไม่เห็นมีกระดิกเลยล่ะ หนูหรือหมาเอาดี อะไรขับไปส่องหาหนูไงนะ เฮ้ยมันล้างออกไปแล้วมั้ง
หลอกกูมาเกลี่ยข้าวเปล่าวะเนี่ย
<laughs> มันล้างออกไปแล้วเปล่า เราอยู่คนละฟากกับจ่าบอมมา เฮ้ย ปั๊บ โอ้โหเซ่ไอ้หนู เสร็จเพ่น้อง นี่
พอได้แก
อ๋อได้แกว่ะบอม โอ้ย นี่ครับวิถีบ้านนอกหาอยู่หากินนะครับไม่ได้ตีเพราะความสะใจนะครับผม เราตีไปทำอาหารนะครับ จะไปแกงคั่วพริกแกงก็สุดยอดเลยครับ เป็นไงล่ะ <laughs> แล้วไปทำอ่อมไงเอาไป
แกงอ่อมหนู